สงกรานต์ เตชะณรงค์เผยสาเหตุที่ทำให้รักครั้งเก่าพังไม่เป็นท่า ผิดที่ตัวผมเอง ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องสำหรับคุณแม่สุดสตรองอย่างแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์ที่ภายหลังหนุ่มสงกรานต์เปิดตัวคบแมทภีรนีย์คงไทยหวานใจคนปัจจุบัน กระแสโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์ก็ดูเหมือนไม่จบไม่สิ้นสักทีทั้งนี้หลายคนยังอดเสียดายในความรักของทั้งคู่เมื่อครั้งอดีต ในวันที่แอฟทักษอรก้มลงปลอบเจ้าบ่าวสงกรานต์ เตชะณรงค์ตอนร้องไห้ในงานแต่งงาน พร้อมกันนี้ทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์เคยให้สัมภาษณ์ถึงความรักครั้งเก่า สาเหตุทำให้รักพังไว้ว่า เพราะผมเองไม่รู้จักจัดการเวลาจนทำให้ลืมเรื่องสำคัญ เราไม่ทำหน้าที่ของเราให้ดี มันเลยทำให้ทุกอย่างพังลง ซึ่งผมก็ได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดในครั้งนี้ รู้จักการจัดเวลาการใช้ชีวิตให้มากขึ้น และถ้าแก้ไขอะไรสักอย่างก็คงมีหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาการเอาใจใส่ แต่ก็ไม่ใช่เราปรับคนเดียวนะ มันเป็นเรื่องของชีวิตคู่ เราต้องต่างคนต่างจูนเข้าหากัน ซึ่งเมื่อก่อนผมอาจจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง จนมากเกินไป เลยทำให้รักพัง